สาธุ แม่ดอกพุธ สุดสวยนะฮะต้นพุธต้นนี้นะครับผมอดอกรักได้มาจากเมืองโคราชนะครับได้มาจากตลาดแปดแปดนะครับต้นละประมาณสามสิบบาทจำได้นะฮะเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับนะฮะเอามาปลูกไว้งอกงามนะครับผมก็ได้มาตั้งแต่ปี ห้าสิบนะครับนะฮะปัจจุบันนี้ก็หกห้าแล้วนะครับนะเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะนะฮะ ช่วงนี้นะฮะลูกเองจะขอย้ายนะครับจะเอาตรงนี้ทำเป็นโรงรถนะก็เลยขออัญเชิญนะครับนะฮะ แม่ดอกพุธนะครับไปอยู่อีกที่หนึ่งที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับยังไงก็ขอให้ อยู่คู่กับไร่ดอกตะแบกหรือสวนสวรรค์ลิขิตตลอดไปเด้อจะเก็บรักษาอันไหนที่เป็นสมบัติของเมืองย่าโมนะครับนะฮะดอกรักนะครับลูกชายนะครับจะขอเก็บไว้ตลอดลมหายใจเลยนะครับนะฮะ โยกย้ายดอกพุธนะฮะ ในวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้าเด้อเดี๋ยวจะเอาไปไว้อีกที่หนึ่งนะฮะก็ขอให้ ค้ำคูณให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เจ้าดอกพุธเด้อสาธุ สมบัติเมืองย่าโมนะครับนะฮะที่ได้มานะครับนะฮะสิบกว่าปีแล้วนะฮะขอโยกย้าย <laughs>
เป็นเรื่องอะไร
ไปค้ำไปคูณเด้อ ไปค้ำไปคูณเด้อ